Recording ก่อนเอาใหม่เอาใหม่รี
ไอ้ดื้อกูมึนปะ
ใหม่
โอ้โคตรมึนอะ
อ่ะกดทุบ
วิธีการถีบปิดตัวชุบนะ
อืมไม่เอาอ่ะ
อันดับ
อ่ะ
ไม่เอา
แรกเลย
มียืน
ไป
คือ
มียืนหลัง เอาไอ้เฮียละ
เออ
นี่
ไม่เอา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 อยู่นี่แหละ
แค่คลิกขวาค้างไว้อะแล้วก็กดคลิกซ้ายแค่นั้นก็อีโมละล็อกศัตรูไว้อะ
เดี๋ยวพี่เนยก็มา
ตอนตัวมันดิ้นดิ้นดิ้นลุกอะตัว
ตอนตีนถึงอะกดคลิกซ้ายเลยคลิกขวาล็อกตัวไว้ก่อนอยู่พยายามอยู่ตรงๆไว้มุมหลังตรงๆอะ เนี่ยเห็นไหม เออ คลิกขวาค้างแล้วคลิกซ้ายเลย
อะไรกัดขาวะ
ส่วนถ้าเป็นฝั่งคนถีบนะ วิธีถีบง่ายๆ อ่ะ
คลิกขวาแล้วก็คลิกซ้าย
วิธีการถีบนะง่ายๆนะคลิกขวาค้างนะขวาค้างไว้เลยกดคลิกซ้ายแค่นั้นแหละถีบละไม่ต้องกด W A D ทั้งสิ้นถ้ากดปุ๊บมันจะเป็นท่าอื่น
อะไร
คลิกขวาค้างกดคลิกซ้ายเนี่ย เพื่อนก็จะอีโมเห็นไหม หรืออีกวิธีนึงถ้าแบบเอาชัวร์
อืม
ถ้ากลัวมันออกท่าอื่นเอาชัวร์ก็ชุบตื่นหน่อยน้อง
อืม
ถ้ากลัวมันออกท่าอื่นก็กดตัว Q ก็ได้นะคลิกขวาค้างก็กด Q แต่ที่นี่กดไม่ได้ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร
เฮียเขาเป็นอะไรกันวะ
ได้บางจังหวะที่สตาร์ ใครถีบใครอะไร
มีทีบอ้าว
เอ้ย
คลิกขวาค้างนะแล้วคลิกซ้ายอ่ะเป็นการถีบ
เอ้ย
โอ้ย
คลิกขวาค้าง
เอส
อ๋อมีทีบมีทีบอ่ะ
แล้วคลิกซ้าย แค่นั้นเลยไม่ต้องกดแรงสิ้น W A D อ่ะ คลิกขวาค้างแล้วกดคลิกซ้าย คลิปก็ไม่ต้องกดนะคลิกขวาค้างโอ้
อืมคนเข้าเยอะอ่ะ